แบบนี้เนาะจ้ะเป็น บัตรธนาคาร ได้มาทั้งหมด 22 ใบจ้ะพี่น้อง 22 ใบ ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้ว 22 ใบ เลขจะอยู่ข้างหลังนะจ๊ะ นัมเบอร์ธนบัตรจะอยู่ด้านหลัง ธนบัตรก็จะเป็นรูป พระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนะจ๊ะ เป็นรูปที่ในหลวงกับครอบครัวเพิ่นเนาะก็สิมีในหลวงมีพระราชินีแล้วก็มีพระเทพแล้วก็มีลูกเธอเนาะท่านอิหยังก็ทั้งครอบครัวนั่นล่ะจ้ะกับรัชกาลที่10เนาะนำแล้วก็เลขบัตรจะอยู่ข้างบนเนาะจ้ะข้างบนกับข้างล่างข้างบนจะเป็นเลขไทยข้างล่างจะเป็นเลขอาราบิกเนาะสังเกตง่ายๆข้างบนจะเป็นเลขไทยเนาะพี่น้องข้างล่างจะเป็นเลขอาราบิกตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะจ๊ะตอนนี้มีทั้งหมด22ใบในครอบครองที่เอามาเดนมาร์กนำ <laughs> มี22ใบ